สนับสนุนเพื่อพัฒนาคุณภาพการบริการ สุขภาพให้ยิ่งดีขึ้นทุกวัน โรงพยาบาลมีมาตรฐาน เกิดจากการร่วมพัฒนา เพื่อความปลอดภัยของทุกคน สนับสนุนเพื่อพัฒนา ส่งเสริมให้ยิ่งขึ้นไป ประชาชนไว้วางใจในทุกด้าน ระบบงานดีมีมาตรฐานคือความต้องการของเราทุกคน
การลดน้ำหนักโดยใช้อาหารทางการแพทย์หรืออาหารทดแทนกำลังได้รับความนิยมนะคะ แต่มักจะไม่ประสบความสำเร็จในระยะยาวเนื่องจากมีข้อจำกัดหลายประการค่ะ ทางโรงพยาบาลเทพธารินทร์จึงได้คิดค้นโปรแกรมลดน้ำหนัก โดยใช้อาหารปิ่นโต หรืออาหารทางการแพทย์เข้ามาอยู่ในโปรแกรมค่ะ ใครที่กำลังลดน้ำหนักนะคะ ตามมิ้นมาเลยค่ะ สวัสดีค่ะอาจารย์
เพื่อพัฒนาคุณภาพการบริการ สุขภาพให้ยิ่งดีขึ้นทุก
ค่ะอาจารย์ค่ะแหมพูดถึงโปรแกรมลดน้ำหนักนะคะ เชื่อว่าสาวๆหลายคนเนี่ยอยากรู้มากเลยมินขอทราบเป้าหมายหน่อยค่ะ
เป้าหมายของการทำโปรแกรมในการลดน้ำหนักนะคะ
ค่ะ โปรแกรมค่ะ
เนื่องจากว่าภาวะน้ำหนักเกินหรือว่าอ้วนลงพุงนะคะ
อ
เป็นปัจจัยืเสี่ยงที่ทำให้เกิดเบาหวานนะคะ
ม
แล้วก็
อ๋อค่ะ
ซึ่งปัจจัยนี้ค่ะมันสามารถที่จะแก้ไขได้นะคะโดยการลดน้ำหนัก โรงพยาบาลเราก็เลยพยายามที่จะพัฒนาโปรแกรมขึ้นมา โดยบูรณาการให้สหสาขาวิชาชีพเข้ามามีส่วนร่วมนะคะ โดยใช้เวลาทั้งหมด 12 สัปดาห์ในการควบคุมน้ำหนัก
ค่ะ
ค่ะก็สำหรับโปรแกรมนี้นะคะจะประกอบไปด้วยทีมนักกำหนดอาหารผู้เชี่ยวชาญในด้านการออกกำลังกายนะคะแล้วก็แพทย์ประจำตัวค่ะ
อืมแล้วมีขั้นตอนในการทำอย่างไรบ้างคะ
สำหรับกระบวนการนะคะเริ่มต้นจากก่อนที่เราจะพัฒนาโปรแกรมเนี่ยเราก็ เลือกกลุ่มพนักงานของเรานะคะจำนวนทั้งหมด 15 คน
ที่มีปัญหาใช่ไหมคะ
ค่ะใช่ที่มีปัญหาก็คือเกณฑ์ในการคัดเข้าง่ายๆเลยก็คือน้ำหนักตัวเกิน
อืม
BMI เกินเงี้ยนะคะดัชนีมวลกายเกินค่ะแล้วก็ในจำนวน 15 คนเนี่ยค่ะจะมีคนที่มีปัญหาเรื่องของภาวะอ้วนลงพุงหรือว่า Metabolic Syndrome เนี่ย2คน นะคะพอคัดเลือกเข้ามาแล้วนะคะทั้ง 15 คนเนี่ยค่ะจะต้องผ่านการ รับคำแนะนำจากทีมนักกำหนดอาหารผู้เชี่ยวชาญในด้านการออกกำลังกายเพื่อที่เขาจะสามารถที่จะไปดูแลตัวเองต่อได้แต่ว่าในโปรแกรมเนี่ยเราจะแบ่งเป็นทั้งหมด
อืม อ๋อ
3 เฟส
ค่ะ
ในเฟสแรกนะคะจะใช้เวลาทั้งหมด 2 สัปดาห์ซึ่งในเฟสแรกเนี่ยเราจะจำกัดปริมาณของคาร์โบไฮเดรตอยู่ที่ 30-60 กรัมต่อวัน
ค่ะ
ก็คือทานข้าวแป้งน้อยมากๆแต่ว่าในช่วงที่2อะค่ะเราได้ใช้อาหารปิ่นโตหรือว่าอาหารทางการแพทย์เข้ามามีส่วนร่วมนะคะเพื่อที่จะให้เขาสามารถปรับเปลี่ยนพฤติกรรมไปได้โดยที่ไม่ยากจนเกินไป
อืม ค่ะ
ค่ะซึ่งก็จะมีปริมาณคาร์โบไฮเดรตอะค่ะอยู่ที่ประมาณ 60 นะคะถึง 90 กรัมต่อวัน
ค่ะก็คือตรงนี้คือเราจะมีตารางบอกให้เขาเลยใช่ไหมคะว่าคือวันหนึ่งเราควรจะกิน
ใช่ค่ะ
มื้อนี้
อา
carb โปรตีนอะไรอย่างงี้เท่าไรคือเราจะแบ่งแยกไปเลยเปล่าคะ
ใช่ ใช่ค่ะซึ่งโปรแกรมนี้เราจะเน้นที่การจำกัดปริมาณคาร์โบไฮเดรตแล้วก็ให้โปรตีนเพียงพอพลังงานเหมาะสม
อืมแล้วก็มีแบบการแนะนำให้ไปออกกำลังกายด้วยเหรอคะ
ใช่แล้วค่ะในโปรแกรมนี้นะคะจะต้องออกกำลังกายอย่างน้อยๆอะค่ะประมาณ145ถึง160นาทีต่อสัปดาห์
อ๋อแล้วหลังจากทำขั้นตอนเนี้ยค่ะอาจารย์ผลลัพธ์ที่ออกมาเป็นยังไงบ้างคะ
หลังจากที่ผ่านไป 12 สัปดาห์นะคะมีผู้ที่สามารถเข้าร่วมโครงการจนจบได้คือ 14 คนจาก 15 คนนะคะ
ยอมแพ้ไปหนึ่งคน
จริงๆไม่ใช่ยอมแพ้เหมือนกับเขาบรรลุเป้าหมายไปก่อนแล้ว
<chuckles> อ๋อค่ะ
<chuckles> ใช่ค่ะ เราก็เลยเหมือนเอามาวิเคราะห์ผลเพียงแค่ 14 คนเท่านั้นนะคะซึ่งทั้ง
ค่ะ
14 คนเนี่ยค่ะร้อยละ 80 นะคะสามารถที่จะลดน้ำหนักได้อยู่ที่ค่าเฉลี่ยนะคะ 5%จากน้ำหนักตั้งต้นก็คือคนที่ลดได้มากที่สุดเนี่ยอยู่ที่ประมาณ
อืม ค่ะ
10 กิโล
โอ้ภายใน 12 สัปดาห์
ใช่ค่ะแล้ว ใช่ภายใน 12 สัปดาห์ค่ะแล้วก็ลดหลั่นลงมาเรื่อยๆแต่ว่า
ค่ะ
น้อยสุดเนี่ยอยู่ที่ประมาณ 3 กิโล
อื
ที่ทำได้ค่ะแล้วก็สามารถลดความเสี่ยงของการเกิดเบาหวานได้โดยที่เราจะติดตามผลของระดับน้ำตาลในเลือดแล้วก็ค่าไขมันในเลือดทุกคนก็ออกมาได้ค่อนข้างดีค่ะ
มค่ะ อ๋อโอเคค่ะอาจารย์ขาแหมสำหรับใครนะคะที่คิดกำลังจะลดน้ำหนักอย่างที่อาจารย์บอกนะคะการลดน้ำหนักเนี่ยไม่ใช่ทำให้เราดูดีขึ้นแล้วสุขภาพเราก็ดีตามไปด้วยอย่างที่บอกคือความอ้วนเนี่ยนะคะมีความเสี่ยงต่อการเป็นเบาหวานวันนี้ค่ะก็ต้องขอขอบคุณอาจารย์ที่มาแนะนำแล้วก็ให้ความรู้นะคะเกี่ยวกับการดูแลตัวเองด้วยนะคะขอบคุณค่ะ
ใช่ค่ะ ยินดีค่ะสวัสดีค่ะ
จะขอขับเคลื่อนคุณภาพอยู่เคียงข้างกัน สร้างสรรค์บันดาลวัฒนธรรมองค์กร